สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนในส่วนของการถอนเงินปันผลจาก SMCI นะครับเข้าสู่ บัญชีหลักของเราหรือว่าเข้าสู่บัญชีธนาคารของเรานะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมจะข้ามในส่วนของขั้นตอนการล็อกอินไปนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย เป็นการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้ามาสู่หน้าจอหลัก SMCI หน้าหลักหน้านี้นะครับ วิธีการตรวจสอบว่าเรามีเงินปันผลเข้ามาในเดือนนี้เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ เราจะเห็นในส่วนของ Cash Wallet ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ของผมมีอยู่ 100 เหรียญนะครับ 100 เหรียญตรงนี้เนี่ย เราจะทำการโอนเงิน 100 เหรียญตรงนี้เข้าบัญชีเรานะครับ จะต้องทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกก็มาในส่วนของเมนู Wallet นะครับ เมื่อท่านเข้ามาในส่วนของเมนู Wallet เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ท่านเลือกนะครับ ในส่วนเมนูที่ 2 ก็คือเมนูในส่วนของ Lot Cash Wallet Transfer ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะฮะ พอท่านคลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ระบบก็จะให้ท่านใส่รายละเอียดต่างๆ โดยนะฮะ เราก็จะเห็นอยู่ว่าเราจะมีเงินอยู่ในกระเป๋าหลักของเราก็คือ 100 เหรียญ จะต้องทำการโอนเงินไปนะครับ ให้ใครนะครับ เพื่อแลกเงินตรงนี้มันจะมีในส่วนของรายละเอียด อันดับแรกนะครับก็คือ Member Code ที่เราต้องการโอนเงินไปแลกสำหรับการแลกเงินเพื่อโอนเข้าบัญชีเรานะครับ ตรงนี้ท่านก็ใส่ในส่วนของรายละเอียด Member Code ที่ท่านรู้จักนะครับแล้วต้องการแลกเหรียญ ส่วนที่ 2 ส่วนนี้จะเป็นการใส่ในส่วนของเลขประจำตัวประชาชนของท่านเองนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ทีละอันนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ ผมใส่รหัสนี้นะครับผมส่วนตรงนี้ก็เป็นรหัสบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ในส่วนนี้นะครับในส่วนของการ เมนู transfer amount เนี่ยเรามีอยู่ 100 เหรียญเราก็ถ้าเกิดท่านจะทำการโอนทั้งหมดท่านก็ใส่ไปเลยครับเหมือนผมทำการโอนทั้งหมดก็คือ 100 เหรียญจากนั้นนะครับหน่วยที่อยู่ข้างหลังที่เป็น lot size เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น cash wallet to e-point นะครับให้เปลี่ยนเป็น cash wallet to e-point นะฮะ ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับคือเราต้องการให้คนคนนี้นะครับบุคคลคนนี้หรือ member code คนนี้เนี่ย เขาโอนเงินนะครับ100 เหรียญเนี่ยที่แปลงเป็นเงินไทยเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าบัญชีเราบัญชีอะไรให้ใส่ตรง description ตรงนี้นะครับให้ใส่ตรง description ตรงนี้นะครับโดยท่านก็กรอกรายละเอียดตรงนี้ทั้งหมดของท่านเข้าไปนะฮะเดี๋ยวผมกรอกเลขบัญชีของผมนะครับ ผมกรอกเลขบัญชีตรงนี้ ผมบอกว่าแลกเหรียญนะครับโอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์นะครับเข้าบัญชีไทยพาณิชย์นะครับ Account นะครับตามนี้นะครับแล้วถ้าให้ดีท่านก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงของท่านเข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้member code ที่เราทำการแลกเหรียญเนี่ยทราบว่าบัญชีนี้ชื่อบัญชีอะไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็กด next นะครับ เมื่อท่านกด next แล้วเนี่ย ระบบก็จะแจ้งรายละเอียดของท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทำการ confirm ข้อมูลต่างๆ ทั้งหมดเราก็สามารถทำการตรวจสอบได้นะครับ ว่าเราทำการโอนไปที่ Member Code คนไหนนะครับชื่อ Member Code ชื่ออะไรนะครับ transfer ไปจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รวมแล้วเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ รายละเอียดก็จะแจ้งแลกเหรียญโอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์นะครับ บัญชีนี้ยกตัวอย่างของผมตรงนี้นะครับ เป็น transfer type ที่เป็น cash wallet นะฮะหลังจากนั้นเมื่อท่านตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ท่านก็เพียงแค่กด confirm กด confirm ตรงนี้นะครับ พอท่านกด confirm เรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับ ระบบก็จะแจ้งมา ว่าทำการโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยนะครับ วิธีการดูก็คือ status ตรงนี้จะ เปลี่ยนเป็น success นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ท่านก็เพียงแค่ถ่ายรูปหน้าจอตรงนี้แล้วส่งไลน์ไปหาบุคคลที่ท่านโอนเหรียญไปหาเขานะครับ เพื่อให้เขาทำการโอนเงินนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการโอน Cash Wallet นะครับ เข้าสู่บัญชีของท่าน สวัสดีครับ